สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อขั้นตอนที่สำคัญ อ่าคัดลำมัน คัดลำมันไปปลูก ฝนแหลกตกลงมาแล้ว ลำมันปีนี้ก็ เพิ่นไปซื้อกันมาเพิ่นว่าลำละ สี่บาท สามบาทสี่บาท แพงคือเก่าลำมันปีนี้นะครับ
มาแต่สกล โคราชแตะบ่ได้เลยโคราช
เออ ลำมันนี่แพงนะครับมาคัดลำมันออกนะครับขั้นตอนแรกสำคัญ เบิ่งตัวคัดออกกองเอเล่ใส่บ่ได้นะครับตอนนี้ก็ค่อยคัดซับเอา ประมาณสิบถึงสิบห้าเส้น ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้าเส้นที่ตัดมาเป็น พัน ตัดแล้วก็ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือแซ่ลำมันบาดนี้ พลาดบ่ได้ก็คือแซ่นะครับ น้ำยาเร่งราก นี่ น้ำยาเร่งรากใส่เพชรดำ ใส่เพชรดำ ครับ มักไว้ใส่กระสอบไว้ ให้เพิ่นออกหากแตกหากได้หลายๆ หัวเพิ่นสิได้ดกๆนะครับ ก็สิเกิดดี คัดเอาลำมันสดๆนะครับ นี่ละคัดเอาลำมันสดๆ มันได้คัดเอาหลายพอมันตายหลายนะครับ ตัดซุ่มสี่ซุ่มหาบ่ได้เฮ็ดให้มันได้เกิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ครับการตัดก็สิประมาณนี้ลักษณะนี้แหละนะครับพี่น้อง มักใส่กระสอบแช่ ไว้ประมาณอย่างหน่อยก็สามสิบนาทีนะครับเร่งราก คัดเอา นะครับขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการคัด ตัด ลำมันแช่ เพื่อให้มันเกิดงอกดี ให้หัวมันดก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็มาถ่ายนะครับขั้นตอนแรกๆการคัดการตัดลำมันแช่ ด้วยน้ำยาเร่งรากไว้จักสามสิบนาที ให้ มันเฮาใหญ่ ให้มันเฮาแท่งรากเกิดงอกดีครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ